ตื้อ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  ครับสวัสดีครับ เอ้ยเอ้ย เอาแรกจังเลยคอมกูเนี่ย เอาทำไมมาขึ้นวะ อ้าวเฮ้ย เออขึ้นมาสิ อย่างนี้แหละ เดี๋ยว ที่เกิด ตื้อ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  ตื้อตื้อแค่ ที่เกิด แก้ว โปรแกรม โอ บี เอส มีปัญหา ตายตาย ไม่มีปัญหานะลูก ลูกอยู่เฉยๆอยากมีความสุขนะ อะไรเนี่ย เออ ไปไปไป ไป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  ไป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  เปิง ไป ไป มา ใครอยากเล่นก็ เชิญมานะครับ ผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะผมไม่ได้มีโทรศัพท์สองเครื่อง คอมเมนต์ก็โคตรจะแหลกเลยนะครับท่านผู้ชมทั้งหลาย อืม เออ ดูนะครับขนาดกดโหมดนะครับ มันยังไม่ไปให้เลย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โหกูรอเป็นชั่วโมงมึงเพิ่งจะมาให้นะ ให้กู กูเล่นซีดีกว่านะ ท่านผู้ชมเล่นด้วยไหมครับ โอ้ ไม่มีใครเป็นแต่ให้เล่นด้วยกากนะโคตรกากนะครับ ผมก็เลยไม่เอามาเล่นด้วย ดื่มน้ำเปล่ามันชื่นใจ ดื่มแล้วเข้าไปจะชื่นตัว ยิสโตโคลัสมาร์ อะไรเนี่ยแมว อ้าว กูสเด้งนะครับท่านผู้ชม ดูสิครับ เด้งตั้งแต่เกมแรกเลย โอ้ ไม่นะ กูต้องเข้าเกมใหม่ใช่ไหมเนี่ย เราจะปิดหน้าจอไว้นะท่านผู้ชม เห็นแค่หน้าผมอย่างเดียวก็พอ เนื้อของผมนี่หล่อกว่าใครๆเขาแล้วนะครับ การแจ้งเตือนที่อะไรเนี่ย เออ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  ไม่นะ ไม่นะ คนดูไม่มีเลย มีแค่คนกดไลค์หนึ่งคน very good เออเออ ผมก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะ คลิปเอซ่าถึง ไลค์ถึงห้าสิบผมก็จะ ทำอีกนะครับ ถ้าไลค์ถึงผมทำอีกแน่นอน จัดไป เออ เออมันขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอเข้าเกมก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เออ คอมกูนี่แหลกจริงๆแหลกได้ใจมากเลย ไอ้เฮียกล้องมึงก็สั่นดีนะ เออ กูมึงจะไม่ได้แจ้งเตือนกูหรอก กูหลอกอยู่แล้วมึงไม่ต้องมาแจ้งเตือนกูหรอก เข้าใจไหมไอ้โทรศัพท์โง่ หืม ใช้ไม่ได้เลย ฉันไม่ชอบที่โทรศัพท์ อะไรวะ โทรศัพท์สั่นแจ้งเตือนฉันนะ ฉันไม่ชอบ เพราะฉัน หล่อมากเข้าใจไหมท่านผู้ชมทั้งหลาย ต่อไปนี้ผมก็จะ พยายาม stream นะ stream เอา คลิปนี้ผมน่าจะไม่ค่อยได้ทำนะครับ เพราะ คิด อะไรไม่ออกเลย ว่าจะทำคลิปอะไร เออคือเออคือ เรามาเข้าเกมนะครับท่านผู้ชมทั้งหลาย ผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ อืม คอมก็ซ่า ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมจัดสเปคแรงๆ ท่านผู้ชมต้องโดเนทมาให้ผมนะครับ ผมจะได้ ไม่นั้นก็แอดไลน์ผมมานะครับ ศูนย์แปด ศูนย์เก้าแปด หนึ่งหกห้าหก หนึ่ง สามสามครับ แอดไลน์มา แล้วก็ผมจะบอกวิธีทำให้คุณรวยได้ อย่าลืม นะท่านผู้ชม สาวแอล ที่เคารพรัก แอดไลน์มานะ อย่าไปพิมพ์เบอร์โทรนะเดี๋ยวไม่ได้เจอเดี๋ยวไม่เจอของผมมันต้องไปพิมพ์ที่ ไอ ดี ผมจะ speak one more นะครับ ศูนย์เก้าแปดหนึ่งหกห้าหกหนึ่งสามสามนะครับท่านผู้ชมสาว ต่อไปนี้เกมก็มาแล้ว แต่มันยังโหลดอยู่นะครับ โอ้โห โอ้โห โคตรแหลกเลยท่านผู้ชมทั้งหลาย โอเค ฉันเริ่ม stream ได้ แม่งโคตรแหลกมากเลย อุ๊สฉันพูดคำหยาบ ไปท่านผู้ชม นะไปจะไปเล่น วี สี่ วี สี่ กันนะครับ ผมจะ report เพื่อรอเกมนะครับ เออ มันต้องกดคลาสออกใหม่นะครับท่านผู้ชมทั้งหลาย เอ้ย เอ้ย เราต้องเลือกแบบนี้นะแล้วกดเข้าไป compose และมันก็จะได้ทันที นี่แหละคือข้อดี ของ ไป ดูครับ ดูก่อนว่ามี คนเป็นแต่เล่นไหม ลองขอเข้าร่วม ได้นะทีมเต็ม ไม่เล่นกับมึงก็ได้ ด่ากูเป็นจริงๆแค่กูสตรีมอะทำไมมึงไม่ด่ากูอะโอ้ แต่ผมได้ลบ สตรีมออกไปนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำรายได้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมทั้งหลายสาว X อืมรู้สึกหิวน้ำมากมาก เลยต้อง กินน้ำสักหน่อย นี่ น้ำเปล่า สดชื่นนะท่านผู้ชมไปลองกินได้ สปอนเซอร์ไม่มีไม่เข้า และกูซื้อเอง สุดยอดมาก very good คือคอมสกูเล็กซ์มากท่านผู้ชม วิสพูดคำหยาบไม่ได้ ดูนะ เอ้า กูไม่ได้ซื้อ ปืนเลย เอ้า เอาอีกอันนี้มาเล่น เออเออ ไม่เห็นหรอไอ้โง่ โอ้ยพูดคำหยาบไม่เอานะ เราจะไปเราจะตามล่ามัน
First blood.
มันหายไปแล้ว เพื่อนเราล้มโอ้ช่วยไม่ได้นะ พระเจ้าจอร์จมีแต่คนเล่นปืนรัวกัน ปืนผมมันแรงนะท่านผู้ชม เข้าหัวนะ ชนะนะ โอ้ very good สุดยอดจริงๆ เหลือเก้าร้อยนะ พอได้ซื้อน้ำมันประปา กินข้าว เฮ้ยได้อาวออันเดียว โอ้ท่านผู้ชมไม่ไหว เราต้องขึ้นไปบ้านนะครับ เฮ้ย นายอย่าบังด้วยสิ เราจะบุก เข้าหัว เข้าหัว มันล้ม เพื่อนชุบดี เราจะยิงกดดันมันไป เพราะไอ้วอลตกนะ ไอ้ เพราะว่า ทางนั้นจะมันจะกดมาเร็วนะทุกคน เราเห็นแล้ว เราเห็นมัน แต่ว่ามันแหลกมากเลย มันไปขวดตัวนึง เราต้องเปิดไมค์คุยกับทีม เพื่อ